สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ คุณอานะคะ คุณอาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณอาจะมานำเสนอวรรณคดีลำนำนะคะ เรื่องไก่แจ้ เด็กๆมาติดตามกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ เรามารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและสะกดคำอ่านได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงเรื่องราวจากบทเรียนและ ที่เป็นบทร้อยกรองได้ถูกต้อง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและทำงานส่งตรงเวลาที่กำหนดนะคะ ในบทนี้เด็กๆจะได้เจออาขยานหนึ่งบทนะคะ มาติดตามกันเลย เด็กๆคะ เด็กๆเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำหน้า สี่สิบหก นะคะ หนังสือวรรณคดีลำนำหน้า สี่สิบหก เรื่องไก่แจ้แซ่ซ้อง เห็นหรือยังคะ มาอ่านตามกันเลยนะคะ ฉันเขียนเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคู่หนึ่งกับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริง เขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้กันไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉันชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้ว เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่าคนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียวยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมีย สีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลาก หลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีสีหลายสีปนกัน บางทีเรียกชื่อตามสี ที่ต่างๆ เช่น ที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ เรามาติดตามหน้า สี่สิบเจ็ด กันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำหน้า สี่สิบเจ็ด กันนะคะ เจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวสีดำสนิท มีขน สร้อยคอเป็นริ้วๆ สีขาวนวลเหมือนสีดอกหมาก และมีขน หางสีเดียวกัน เขาจึงเรียกว่า ไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันสีน้ำตาล คล้ายๆกับสีขนนกกระจอก นกกระจอกไทยน่ะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศนะ เจ้าสร้อย ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวย ชอบกินข้าวเปลือก แมลงและหญ้า หรืออาหารไก่ที่มีขายตามท้องตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ตลอดทั้งวันนะคะ ไก่แจ้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ มันจะต่างจากไก่พันธุ์อื่นนะคะ อ้าวเด็กๆคะมาดูหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าสี่สิบแปดกันนะคะ พ่อทำบ้านเล็กๆให้มันอยู่ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้านทั้งคู่เดินเตาะแตะต้วมเตี้ยมดูน่ารักน่าขันเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้ามันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมาเจ้าสร้อยก็โก่งคอขันเลยทีเดียวจนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็นนาฬิกาเจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้เพราะไก่แจ้ขยันคนเราต้องตื่นก่อนไก่ จะได้เป็นคนขยันแล้วพ่อก็ชอบท่องกลไก่แจ้ให้ฉันฟังฉันจำได้เพื่อนๆอยากฟังไหมฉันจะท่องให้ฟัง มาค่ะเด็กๆมาฟัง กันเลย เด็กๆคะเด็กๆเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าสี่สิบเก้านะคะเป็นบทอาขยานไก่แจ้นะคะ บทอาขยานไก่แจ้ เด็กๆคะมาอ่านตามกันก่อนเลยนะมาอ่านพร้อมๆกันเด็กๆจะได้รู้ว่าคำไหนอ่านว่าอะไรนะคะไก่แจ้ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยเป็นไงคะเด็กๆจำกันได้ยัง มาอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังอาขยานไก่แจ้ทำนองเสนาะกันเลยนะคะไก่แจ้ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยเห็นไหมคะเด็กๆถ้าเรารู้ว่าตัวไหนอ่านว่าอะไรแล้วคราวนี้เราลองไปฟังทำนองเสนาะกัน เลยนะคะเด็กๆ
การอ่านทำนองเสนาะ ไก่แจ้ หม่อมเจ้าประภากร ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส่กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ย
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เพราะไหม เด็กๆต้องฝึกท่อง จำนะคะ เพราะเป็นบทอาขยานนะคะ ทีนี้เรามาติดตามเรื่องของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยต่อกันเลยนะคะ ในวรรณคดีลำนำหน้าห้าสิบ กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้พ่อบอกว่าเป็นบทกลอนดอกสร้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่า นักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกัน ฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วยนะ เด็กๆ เพื่อนๆเห็นด้วยไหม ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครูขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้ง เหมือนที่เจ้าไก่แจ้ขยันขัน เราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกัน ชอบนำไก่มาเปรียบกับคน แม่บอกให้ฉันอาบน้ำ แต่งตัว ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เพราะมันชอบไซ้ขนทำความสะอาดขนของมัน ทุกวัน แม่ชอบพูดว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่ แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้าง สายแล้ว ฉันคงเขียนเท่านี้ก่อน จะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย พ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะ มีลูกเจี๊ยบเล็กๆ เพราะมันฟักไข่มา ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว แสดงว่าเจ้าสวยกำลังจะมีลูกใช่หรือไม่คะเด็กๆ มาเราไปติดตามกันเลยนะ มาค่ะเด็กๆมาติดตามเจ้าสวยกันวรรณคดีลำนำหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะแหม ฉันตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ นะคะเด็กๆมาดูกัน เห็นไหมคะเจ้าสร้อย เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเขาก็มีครอบครัวของเขาแล้ว และแล้วเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยก็จบนะคะในคลิปวิดีโอนี้แต่ยังมี ในคลิปวิดีโอหน้าต้องติดตามเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยอีกรอบนะคะเด็กๆการบ้านในคลิปวิดีโอนี้ให้เด็กๆคัดบทอาขยานไก่แจ้ในลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดตามแบบตัวอย่างที่ส่งในไลน์กลุ่มนะคะ ตามแบบตัวอย่างคือตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมคะเด็กๆแล้ว ส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มวิชาภาษาไทยและท่องบทอาขยานไก่แจ้โดยไม่ต้องดูหนังสือนะคะแต่ตอนแรกที่ยังท่องไม่ได้ก็คืออ่านไปก่อนอ่านแล้วก็ท่องท่องพอท่องได้แล้วลองปิดหนังสือดูถ้าติดตรงไหนก็เปิดหนังสือนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอาขยานเราต้องท่องนะคะและต้องท่องให้ได้ด้วย อย่าลืมเขียนคัดทุกครั้งที่คัดเด็กๆต้องคัดแล้วก็อ่านไปทีละตัวสองตัวตามตามเขานะคะจะได้หัดสะกดหัดอ่านไปเรื่อยๆจะได้อ่านหนังสือคล่องอ่านหนังสือเก่งนะคะ แล้วเมื่อเราเขียนได้ถูกต้องคัดคล่องเขียนเก่งเราก็จะท่องได้ไปโดยอัตโนมัตินะคะเด็กๆอย่าลืมเสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นส่งลงในไลน์กลุ่มอัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะคุณครูรออยู่ และแล้วคลิป คลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะทุกครั้งที่มีงานเด็กๆต้องทำแล้วส่งนะคะอย่ารวบไว้หลายๆอย่างถ้ารวบไว้หลายๆอย่างหรือรวมไว้หลายๆอย่างเด็กๆก็อาจจะมีการลืมนะคะแล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด็กๆคะอย่าลืมนะคะ เด็กๆยังต้องดูแลตัวเองอยู่เสมอ ล้างมือใส่แมสทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ